สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นคีร่าฟาร์มป่ากันนะทุกคน วันนี้ผมก็เอา skin น้องนิสโกะมาเล่นนะทุกคนนี่เอฟเฟกต์อย่างสวย skin เช่าเด้อ พอดีไม่มี skin นะนะ โอเคเดี๋ยวเราตี buff ฟ้าก่อนเลย ตีโคตรช้าเลย โอ้โห จะสี่สิบวิแล้ว โอเค skill หนึ่งมาแล้ว โอเคได้มาแล้ว เราได้ skill สองแล้วนะทุกคน นี่ค่อนข้างสวยนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบร่างแยกสักเท่าไหร่ เนี่ยเอามาแบบเนี้ยเป็นนารูโตะเลย อีเซโนเซ อีโดยโรโรดีบุกุลาวานาเนโมร้องแบบนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์แน่ๆ โอเคเดี๋ยวเราไปเคลียร์ creep กลางต่อนะทุกคน ได้ไหมโอเคได้มาหนึ่งวิซานิตมา ใจเย็นพี่สนิทแค่ไหนก็เป็นได้แค่พี่น้องเฮ้อ มันจะเจ็บซะเหลือเกิน โอเคเดี๋ยวเอาปูฟ้าต่อ ปิ้วปิ้วปิ้ว โอเคดาบฟาร์มเราได้แล้ว โอเค แล้วเราก็มาเอาเจ้าลิงน้อยต่อ อ่าต้นไม้ไว้ถอยอย่างนี้ โอเคแล้วก็บับแดง โอ้ผมเล่นทันจิโร่ยังตีไว้กว่านี้เลยนะเนี่ย ค่อนข้างตีช้านิดนึงนะ เดี๋ยวรอ late game ไหมน้อง โอเคเดี๋ยวเราเอากิ้งก่าก่อนค่อยไปช่วย ต้นไม้ได้ไหม เฮ้ยต้นไม้ได้ first blood ก็ตึงโอเคเราเอา Dark Slayer ต่อ หุยเราตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย ตีไป ชึบชึบ โอเคเราได้ Dark Slayer มาแล้ว อุ้ยหวัดดีเอลสุ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้สนิทมาบอนนี่ก็อยู่ โหมันอยู่กันทั้งครอบครัวเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาแมงกุจีก่อน อันจริงมันคือด้วงนะแต่ผมเรียกแมงกุจี โอเคแล้วเอา buff ฟ้าต่อ ตามหาเงินไปก่อน เรายังไม่ไหวนะ มันเยอะเกินไป ใจเย็นพี่ อย่าเพิ่งตายกันเด้อ เดี๋ยวเอา ไอ้ตัวนี้กัน สวยวีล่า โอเคกลับไปช่วยบน อันติไม่มานะ เฮ้ยหวัดดีเอลสุ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้ โอเคเดี๋ยวไปกลางก่อน เออต้นไม้อึบอึบไว้โอ้ไม่ทัน อุ้ยบอลนี่จะตายแล้วโอ้เขาเข้าไม่ได้เขาเข้าไม่ได้ โดนล็อกขาอีก โหถ้าเมื่อกี้เข้าไปในป้อมผมโดนล็อกขาตายแล้วน่ะ เมื่อกี้ เอาปูฟ้าต่อ โอเคได้ละ แล้วก็ตีลิงน้อย โอเค ต่อไปก็บัฟแดง โหเลนล่าง เดี๋ยวไป ไปดีไหมเนี่ย เอากินกาก่อนดีกว่า
หายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
วิ่งมาแบบนารูโตะอีเซโนเซ มาแล้วเพื่อน ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้ไม่ได้ ถ้ามาไวกว่านี้ไวโอก็ไม่ตายแล้วนะเนี่ยโหมาช่วยไว้ไม่ทันนะทุกคน ปิ้วปิ้วปิ้วต่อเลือดเอลสูไป เราเอาเขาไม่ตายนะ โอ้โห เพื่อนเราแทบไม่เหลือเลย โหมาช่วยไว้ไม่ทัน ถ้าเราวิ่งไวกว่านี้นะ โห
ป้อมเลนมังกรของเรา
เฮ้ยโอเค อุ้ยเดี๋ยวใจเย็นพี่ซานิตอย่าทำวีล่าผม
ถอยก่อน
ผมจะช่วยปกป้องเธอเองวีล่า เอ้า เอลสูมาจากไหนนี่ เอลสูนายทำวีล่าของเรา โอ้อุตส่าห์ช่วยเอาไว้ได้แล้วแท้ๆแต่เอลสูเข้ามา โอ้ไม่เป็นไรนะโอเคเรากลับมาเอาบัฟฟ้าต่อ ควรไป โอเคอุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กิ้งก่าเราได้บอนนี่ด้วยโคตรตึง โอเคได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะล้างแค้นให้เธอเองวีล่าเอลสุเจ้าอย่าเพิ่งหนีไปสิ โหนาตายาอยู่อุ้ยเอาได้ไหมอันตีไป ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้ไม่ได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 ้ โหมันเกาะป้อมมาทุกคน เด็กเกาะป้อมอ่ะ โห แน่จริงก็มาจากป้อมเด้ โหพวกนายไม่กล้ากับเรา โหไม่มีใครเอาป้อมเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวตีมังกร ไม่น่าได้นะ หรือเปล่าบอนนี่ยังอยู่อยู่เลย โอ้ยเอลซูก็อยู่เฮ้ยจังหวะนี้ต้องได้เอลซู โอ้ไม่ได้ ไม่ได้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเอาคลิปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอามันนะ เรา skill cooldown โอ้ยพี่ซานิตมา ใจเย็นพี่ โอเคเดี๋ยวกลับมาเอาแมงกุจิ มังกรเรายังเอาไม่ได้นะบอนนี่คุมอยู่ เอาโหไม่น่ามันตีแมงกุจิเลยน่าจะช่วยวีลาก่อนอุ้ยอุ้ยใจเย็น กดแข็งไป ใจเย็นนะพี่สนิทโหเพื่อนตายหมดเลย โห ไม่น่ามาตีแมงกุจิเลยทุกคน โอ้ เพราะแมงกุจิตัวเดียว อุ้ยใจเย็นบอนนี่ใจเย็นใจเย็น เออ อุ้ยไวโอเราโดน โอเคไวโอเรารอดโอเคโอเค กลับมาแล้วอุ้ยวีล่าใจเย็นพี่สนิทจะทำวีล่าผม โหเกือบตาย วีล่าเกือบตายนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเอากบก่อน หวังว่าต้นไม้คงจะกันป้อมได้ดีนะ โอเคเดี๋ยวขอเอาบัฟฟ้าก่อนเดี๋ยวไปช่วย อุ้ยใจเย็น อันตีไม่มาใจเย็น อุ้ยอุ้ยปิงปิง โอ้ปิงส้ม โอ้แดงแล้ว โหเน็ตไปเลยเนี่ย อุ้ยต้นไม้ double kill เลย ในต้นไม้ของเราก็ตุยเย่เรียบร้อยไม่น่าเลย เฮ้ยแต่ต้นไม้เกมนี้ก็เล่นดีนะทุกคน โอ้โหไวโอตายอุ้ยขอขอขอสนิท โอเคสวยเจ๋งแจ๋ว แจ๋วด้วยเพื่อนโอเคเอา กุจิต่อ เกือบลืมชื่อ เกือบลืมชื่อที่เราตั้งเอาไว้โอเค ไปคลิปต่อ โอเคไปเอา dark ดีกว่า ได้ไหม โอ้ไม่ได้นะ บอนนี่อยู่ โอเคเอากิ้งก่าก่อนแล้วกัน บอนนี่มันคุมอยู่ ถ้าเราไปเดี๋ยวโดนล็อกขาแล้วก็ตุยอีกแน่ๆ เหมือนรอบที่แล้ว โอเคเฮ้ยต้นไม้ช่วยตีสุดยอดจริงแจ๋ว นายเล่นต้นไม้ดีมาก แค่ช่วยตีคีป่าก็ดีแล้ว โอเคมีเอลสูอยู่นะ อุ้ยเหมือนกิ้งก่าเราจะวิ่งไปรวบให้ โหไม่ได้โหนึกว่าจะรวบให้ โหเสียตีฟรีเลย อุ้ยอุ้ยเข้าเข้าไปรวบ เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อน โอ้โหตายหมดเลยเพื่อน ไม่น่าเลย เราน่าจะเข้าไวกว่านี้นะ อุ้ยซานิสซานิส ซานิสมาเอาไวโอโหไวโอเราหนีไม่ทัน โอ้ช่วยไม่ได้อ่ะ โหโทษโทษเลย โทษเลยเพื่อน เหลือเราคนเดียว โหเมื่อกี้เราน่าจะช่วยไวโอนะแต่ช่วยไม่ได้อ่ะ ซานิสมันก็วิ่งไวเกิน เอาเอาเอาเมกุจิก่อนเอ้ยเดี๋ยวเอาคลิปนี้ก่อน โอเคกิ้งก่าเราเกิดแล้ว โอเคเอาแมงกิกุจุ้ยแมงกุจีต่อ เกือบเรียกชื่อไม่ถูกอีกแล้ว โอ้ยเข้าไปรวบให้หน่อย สวยอันติ ตอนนี้เราช่วยแล้วขอซาต้าอีกตัว โหเหมือนจะมาช่วยไม่ทันนะเฮ้ยแต่ต้นไม้เราได้หนึ่งคิว โหไม่ทันจริงด้วยเฮ้ยขอบอนนี่ก่อนตัวยังปวดเลยโอเคได้ ถอยเพื่อนถอย โอ้วีล่าตายอุ้ยซาต้า โอเคเรามาเอาเจ้ากบน้อยกันอุ๊ย เราโดนแย่งบัฟฟ้า ใครกันที่เอาบัฟฟ้าของฉันไป ฉันจะไม่อภัยให้พวกเจ้าเด็ดขาด สวยเลยกิ้งก่าน้อย ได้มาหนึ่ง อันติวิ่งไปหาเอลซู พี่มาแล้วน้อง อุ้ยเอลซูจะตายแล้ว อุ้ย โอเคได้แล้ว หนีก่อน เดี๋ยวบอนนี่จับล็อกขา อุ้ยแต่เราก็น่าจะไหวกับบอนนี่แล้วแหละ มันไม่ค่อยน่ากลัวอุ้ยซานิสซานิสซานิส โอ้ไวโอเราตายอีกแล้ว ซานิสนายทำอะไรไวโอเราเน่ะ เจ้าจงตุยซะโอเคเรียบร้อย โดนวาจาคำสาปของอินุมากิไป มาไงเนี่ย คนละเรื่องเลย โอเคมาเคลียร์คลิปกลางต่อนะ โอเคได้มาแล้วแล้วเราก็เอากบน้อยโอเคตุยแล้ว โอเคได้บาฟ้ากับแมงกุจีเฮ้ยต้นไม้อะไรนายเล่นดีมากเลยอ่ะ นายช่วยเราตีด้วยอ่ะ ต้นไม้คนนี้เล่นดีมากเลยอ่ะแค่ช่วยตีก็เล่นดีแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปเช็คแถวภูมินั้นว่าจะมีคนหรือไม่นะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราไปบนนะทุกคน ดูท่าจะไม่มีโอ้อยู่บนกันหมดเลย โฮ้ย อย่าทำพี่ต้นไม้ผม เรากำลังไป เนสโกะมาแล้ว โอ้เสียงเนสโกะโคตรได้นี่เลยอุ้ยได้หนึ่งสอง หุยมาแล้ว เนสโกะตัวตึง อุ้ยได้มาแล้ว เฮ้ย Quad kill เนสโกะ quad kill ทุกคน โอ้ไม่ได้ mega นะโหถ้าเมื่อกี้ได้ซานิสนะทุกคนได้ mega ไปแล้ว โอเคแล้ว ทีมแล้วก็จบเลยนะทุกคน โห โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกัน